แอบมองดูไอรู้ว่าน้องเป็นแม่ห้างใจของนางดวงนี้บ่อยากมีภัย แต่มือนี้หูว่าไอ้นั่นจริงใจ บอกว่าไอ้รับน้องได้เป็นแม่ห้างใหญ่ไอ้กะสิเอา เสียงใช่ว่าแม่เป็นเมียเขาไอ้กะบ่ว่าสิอาสาแม่เป็นแม่ห้างทางไอ้บ่ถือไอ้นี่สิบ่ทิมสิบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ทิมสิบ่ป้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดอ้ายจะมีหนึ่งเดียวจะไม่ข้องเกี่ยวหญิงใดว่างามเป็นแม่ห้างมาเฉลียวฉลาดมีความสามารถกว่าผู้หญิงทั้งปวงถ้าได้น้องมาเป็นคู่ควงมันอ้ายติดบ่วงรักแม่ห้างอย่างเฮา ไผสิว่าก็ตามหัวเขาแล้วแต่ไผสิว่าอ้ายอาสาหาคู่จังน้องบ่ขัดข้องวางใดขอแต่อ้ายหากหอสัมพันธ์หาเป็นผัวเมียกันอย่าปล่อยนางวางไว้ หักแม่ห่างหักแม่ห่างเถิดนะหักแม่ห่างหักแม่ห่างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจปล่อยเป็นแม่ห่างใหญ่ถ้าบ่ติดใจน้องก็ไม่ว่ากัน สัมพันธ์เกี่ยวขอมีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห่างคนซาชายเอ๋ยชายแม่นสิเป็นแม่ห่างใจยังว่างอยู่เด้อบ่ให้เกิดสิหักพี่คนเดียวบ่ให้เกิดสิหักพี่คนเดียวน้องขอยอมกายใจหากพี่ชายคนนี้หากพี่ชายน้องคนนี้
เอฟซีเอาหัวจักก็แม่คู่อยู่เตีย ค่ะบ้านไก่เลียนเที่ยง
มาล่ำเหมือนบ่ได้มาบอกเลข
จากจาก อุดรเนาะแม่เนาะ ค่ะขอบคุณค่ะเอฟซีแม่หอมหวนนะคุณบางหลังที่เอาจะสีเห็นหน้าแล้วเนาะ
อย่าให้เล่าย่อหลายพี่น้องเราแอวหน่อยๆอยู่อย่าให้เล่าย่อคักหลาย
เอาบริการเสียเวลาเอาทักทายพี่น้องจังหน่อยจะเจล่ำเรื่องให้ให้เพิ่นฟังจักก่อนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะวันนี้โอกาสดีนะคะแม่ครู่หอมหวนเกิดรุ่งเรื่องนะคะได้มาร่วมงานกับคณะแก่นนครบันเทิงศิลป์พร้อมกับอาจารย์สุกิจบัวทองนะคะบ้านหนองลาดนะบอก
บ้านน้องลาดครับน้องเมฆน้องหาน
อ่าบ้านหนองเมฆ หนองหานเอฟซีปูตาปูชีพขาวหลายอยู่ ค่ะ อาผู้ใดมามื้อนี้ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อมื้อนี้ งวดที่มานี่เด้อสิบเจ็ดเจ็ดสิบ เด้อสาธุได้สุผู้สุคนนะคะ
มาเขตนี้เป็นเขตของปู่จันแดงครับด้วยความเคารพสักการบูชาผมสมจิตสมจิตบัวทองและกับแม่ครูหอมหวนขอกราบปู่จันแดงเด้อ เอา เสียงแค้นเอเมเนอร์มาดูให้แม่ครูเราล่ำย้อนเท่าความจักหน่อย
เท่าควมแต่ลำ เป็นคู่กันนะคะพระเอกนางเอกแต่สมัยว่าท่านเฒ่าปันนี้นะคะ ค่ะ
อีกบ่ดมบ่นานสิได้เบิ่งวิดีโอหญิงสองราวนางสองชาติครับเอา สมมุติงดงามคนนางเอกออกมาทั้งส่วนนั้นอยู่
หอมหวนนางมาถึงแล
ตัวนี้ก็ตามหน้าที่เอาเอาสามนาทีก็
้ว เสียงเซลเซลพวกพี่น้องเอิ้นมาใส่ จำได้บ่ ไงหอมหวนมาตั้งแต่กี่หรือแฟนเก่าแม่เล่า หัวใจนางตาเพิ่มบ่ลืมพี่ดอกคนหลัง คนเคยให้กำลังใจ ส่งมาให้ใส่คอนอน คนก็สวยบ่รวยโก รูปบางอาบ่ ขออภัยเด้อพี่น้องละมันตั้งตาบ่ดี หอมหวนมามือนี้เด้อพี่อย่าลืมฉัน เอียงหูมารอฟังอย่านางงงเสือ แล้วเคยเจอแต่เขาจี หอมมานั่งขอกราบแม่ เป็นแรงใจทุกท่าน บัดลงทานอย่านายสัก พี่น้องเอ๋ย
มหามงคลกมลเปิม พระสงฆ์นิกรบอกเคยลืมยังปราบเติมยังเสริมบุญ พระพรทรงดีบ่สุนแสงที่รุ่นใสส่องฟ้าภาวะอ้อมกล่อมใส จุดธูปเทียนดอกไม้ บูชาใส่ ในสวงอู ป่าผ้าปกเป็นผู้คุม ได้สมเลิงอยู่คือน้ำ ชาวสยามน้ำไทยฟ้า สดุดีองค์ราชา ทะเลืองลา ประมาหมื่น หายบ่พรทรงซื่น หายวันเพลินทุกสุขอนพระพรแก้วไวยเวียน หาท่านว่าบ่คาดเดือน ให้หมุนเปลี่ยนเวียนถวายพระวรากายอย่าบังเบิน เดินพระคุณในบุญธรรม ทรงกระทำบ่ผมเปรียว เมืองอีสานกำลังเขียว ผ้าไทยเกี่ยว ให้จูตอม องค์ผู้มีผล ถึงน้ำพองอักษรล้อลงทับเอา พระองค์เจ้า จงเจริญ นี่ น้อง ก่อนนี้เป็นก่อนล่ำส่งแต่งแต่แต่ข้าวพอหลวงของเฮาบ่ท่านเสด็จสวรรคตนะครับล่ำคู่กันตะกี้นะครับ เอาก็เป็นสังเขป จะฟังล่ำเรื่องในช่วงวิดีโอกันแล้วกันในช่อง YouTube ของแม่คู่หอมหวนเด้อหญิงสองร่างหญิงสองร่างนางสองชา อีกว่าโดนว่านาน
คู่ขวัญสืบตำนานนะคะ
เอาคาดซีเมนต์คูซึ่งบันทึกเสียงรวมกันในชุดพวกขวัญสืบตำนานครับผม
ครับปล่อยลง YouTube เลยเรื่องพี่น้องอยากฟังนะครับถ้าฟังกดขอไปฟังกันเลยครับข้าสิเป็นครูสมจิตบ่อทองครับแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรือง
อยู่ไกลแสนไกลจะได้มาพอกันเด้อพี่น้อง ขาดซีเมนต์คูกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มากราบองค์โพ เพื่อบูชาเสริมบารมี จากกี่เดือนกี่ปี บ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้ว คนของใจที่อ้ายตามมาถึงอยู่คุณขอฟ้ากำแพงเจ็ดสันบ่ได้หวั่นไหว
อายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทร์ขจร ให้คำหอนตอนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป
ถึงสิเกิดชาติใหม่ แต่ว่าหัวใจน้องบอกเคยลืม
กำแพงแก่ตังอายสิปะปันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายวันสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า มันลางบางอย่างบอกอายนะเด้อเมียเก่า สิบอกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ก็ดินก็ฟ้า อายสัญญาบ่ทิมน้องไว้แต่เพราะเหตุไหน ยามเห็นอายหัวใจจนจอเรื่องในอดีตสองคนเขาเคยสั่งเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้หนอสิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุน ค่ะขอขอบคุณสำหรับมาได้นำใจด้านหน้าเวทีนะคะเด้อสู่ผู้สู่คนค่ะ
ขอให้ความรักของทุกท่านสมหวังในความรักเด้อ กำแพงแก่สันอายสิปะปันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายวันสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนั่นเด้อเมียเก่าสิบอกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ก็ดินก็ฟ้า อายสัญญาบ่ทิมน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจนจอเรื่องในอดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้หนอสิขอสร้างบุญ เพื่อจะหนุน
ขอบคุณหลายๆครับผม เจ็บมือ ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดมีลูกมีผัวไก่ผัวหักหลายๆเด้อ ผู้ใดมีลูกมีเมียไก่เมียหักหลายๆอย่าได้เมียสอบกระเป๋าเงินเก่งเด้อ
อย่าให้คืออีอยู่บ้านเด้อว่าเตียค่ะอาจารย์เราว่า
อีกตอนหนึงก็แล้วกันครับ